ต้องบอกเลยว่ามีนตราอินทิราเป็นสาวสวยที่มั่นใจสุดๆไม่ว่าเธอจะเลือกชุดไหนใส่ขึ้นเวทีร้องเพลงก็เอาอยู่แทบทุกชุดแม้ว่าบางชุดอาจจะโดนวิจารณ์ว่าโป๊ไปบ้าง แต่มีนตราก็ไม่ได้รู้สึกบั่นทอนแต่อย่างใด เพราะสิ่งที่ทำไม่ได้ผิดกาลเทศะอะไรอย่างก่อนหน้านี้ที่มีนตราใส่เสื้อซีทรูแหวกอก แต่ด้วยความที่คิดว่าเซฟมาดีแล้วระหว่างที่เต้นหรือโยกทำให้เสื้อร่นขึ้นมาจนถูกมองดูโป๊เกินงามซึ่งมีนตราได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเธอนั้นก็ตกใจเหมือนกันหลังจากเห็นคลิปที่แฟนคลับติดแท็กมาถ้าต่อไปเห็นชุดเริ่มโป๊ให้ส่งซิกบอกได้วิดีโอเรียงแถวตัวเปียกมาลอกมาแลกเอ็นดูแก๊งลูกแมวตัวจิ๋วรักการอาบน้ำเรียงแถวตัวเปียกมาลอกมาแลกเอ็นดูแก๊งลูกแมวตัวจิ๋วรักการอาบน้ำต้องบอกเลยว่ามีนตราอินทิราเป็นสาวสวยที่มั่นใจสุดๆไม่ว่าเธอจะเลือกชุดไหนใส่ขึ้นเวทีร้องเพลงก็เอาอยู่แทบทุกชุดแม้ว่าบางชุดอาจจะโดนวิจารณ์ว่าโป๊ไปบ้าง แต่มีนตราก็ไม่ได้รู้สึกบั่นทอนแต่อย่างใด เพราะสิ่งที่ทำไม่ได้ผิดกาลเทศะอะไรอย่างก่อนหน้านี้ที่มีนตราใส่เสื้อซีทรูแหวกอก แต่ด้วยความที่คิดว่าเซฟมาดีแล้วระหว่างที่เต้นหรือโยกทำให้เสื้อร่นขึ้นมาจนถูกมองดูโป๊เกินงามซึ่งมีนตราได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเธอนั้นก็ตกใจเหมือนกันหลังจากเห็นคลิปที่แฟนคลับติดแท็กมาถ้าต่อไปเห็นชุดเริ่มโป๊ให้ส่งซิกบอกได้และล่าสุดมีนตราได้โพสต์อีกครั้งบอกว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นห่วงไม่ต้องกลัวว่ามีนจะลดทอนความมั่นใจหรือความเป็นตัวเองเลยนะคะเพราะมีนก็มั่นใจอีกเช่นกันว่าสิ่งที่มีนทำมันไม่ได้ผิดที่ผิดทางหรือผิดกาลเทศะอะไรเลยและมีนก็อยากจะขอย้ำเรื่องที่มีนบพูดอยู่บ่อยครั้งและพูดมาตลอดว่า We don't always have to agree with each other but it's important that we learn to respect. จบเรื่องเงียบไปหาชุดต่อไปใส่ก่อนเด้ออด้านแฟนๆหลายคนที่ติดตามได้เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากโดยต่างก็บอกว่าชุดที่มีนตราใส่นั้นไม่ได้ดูโป๊เลยสวยเลิศเชิดเข้าไว้ขนาดเป็นผู้หญิงด้วยกันยังชอบเรารู้ตัวเองดีเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจใครทั่วโลกไม่ได้